สนับสนุนข่าวโดย
บริษัทรัตนเภสัชยานยนต์จำกัด ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแต่เพียงผู้เดียวในจังหวัดเพชรบูรณ์ รัตนเภสัชยานยนต์ บริการประทับใจที่คุณสอบถามได้จากคนรอบข้าง
อำเภอบึงสามพันจัดกิจกรรมวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี 2558 เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่พระราชทานกำเนิดสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้าน และเผยแพร่ยกย่องเชิดชูเกียรติ สถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชน ที่หอประชุมอำเภอบึงสามพันตำบลบึงสามพันอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์จัดกิจกรรมวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี 2558 โดยมีนายชวลิตปราบพานนายอำเภอบึงสามพันเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ซึ่งทุกวันที่ 10 สิงหาคมของทุกปีถือเป็นวันสำคัญของกำนันผู้ใหญ่บ้าน เนื่องจากในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 มีพระราชดำริให้มีการฟื้นฟูการปกครองระดับหมู่บ้านที่มีมาแต่เดิมขึ้นใหม่ เพราะทรงเห็นว่าการปกครองในระดับนี้จำเป็นและสำคัญยิ่ง ในการบริหารราชการแผ่นดินเนื่องจากเป็นหน่วยการปกครองท้องที่ที่ใกล้ชิดกับราษฎรมากที่สุด โดยทรงให้มีการทดลองจัดระเบียบการปกครองตำบลหมู่บ้าน ดังนั้นอำเภอบึงสามพันจึงได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปีขึ้น ในการนี้นายชวลิตปราบพานนายอำเภอบึงสามพันเป็นประธานมอบใบประกาศเกียรติคุณ แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านที่มีผลงานดีเด่น และได้อ่านสารของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมให้โอวาทแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง 9 ตำบลในเขตอำเภอบึงสามพัน